หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับน้องไนล์ขุนเขาวันนี้อ่ะมัมมี่จะให้น้องไนล์กับขุนเขาตามหาตามหาอะไรรู้ไหม ตามหาเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่
เย้
อ๋อซุปเปอร์ฮีโร่ของเราอยู่ตรงไหนบ้างไงเราไปหากันเลยดีกว่าลูกไปอ่าอยู่ตรงไหนนะ อ่า อยู่ไหนครับอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เจอแล้วเหรอ ไหน โอ้โหสไปเดอร์แมน เฮ้ย น้องไนล์ทำไมน้องไนล์กลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนอย่างนี้ล่ะลูก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยน้องไนล์ เฮ้ยน้องไนล์กลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนได้ไงเนี่ย เฮ้ย น้องไนล์จะกลับร่างเป็นยังไงล่ะลูก น้องไนล์จะกลับร่างเดิมได้ไหมครับเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยน้องไนล์ น้องไนล์กลับร่างแล้วเหรอลูกโอ้โห ไหนดูสิกลับมาครบไหมเนี่ย ดูสิโอ้เมื่อกี้หนูเป็นตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้หนูเป็นตัวสไปเดอร์แมนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าเมื่อกี้อ่ะซูเปอร์ฮีโร่อ่ะสไปเดอร์แมนพอเราจับตัวปุ๊บกลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนเลยใช่ไหมครับดีนะเนี่ยกลับร่างมาได้ไปะปะเราไปหาซูเปอร์ฮีโร่ตัวอื่นดีกว่าไหมครับไปลูกปะไป น้องไนล์ครับมามีเห็นแวบๆอ่ะลูกเมื่อกี้เดินไปดูไหมเหมือนจะเป็นไอรอนแมนนะไปดูกันเลยไปดูกันเลย เฮ้ยนี่ไง ไอรอนแมน ไหนไหนเอามาโชว์สิไหนครับใช่ไอรอนแมนไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์น้องไนล์เฮ้ย เฮ้ย น้องไนล์ น้องไนล์กลายร่างเป็นไอรอนแมนแล้วว่ะเราจับตัวซูเปอร์ฮีโร่ไอรอนแมนอ่ะเรากลายร่างเป็นไอรอนแมนเลยลูกโอ้โห น้องไนล์โอ้เมื่อกี้น้องไนล์ปล่อยพลังด้วยอ่ะโอ้โห กลายเป็นไอรอนแมนเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์ เฮ้ยน้องไนล์ อุ้ยน้องไนล์กลับร่างแล้วอะโอ้เมื่อกี้อะน้องไนล์อะกลายร่างเป็นไอรอนแมนใช่ไหม
ใช่
โอ้โห เกือบไปแล้วเนี่ยโชคดีนะเนี่ยเมื่อกี้น้องไนล์อะปล่อยพลังด้วยใช่ไหมครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปตามหาตัวต่อไปดีกว่าไหมครับ
เขียว
ไปลูกปะไป ขุนเขาเมื่อกี้อ่ะพี่ไนล์เจอสไปเดอร์แมนอ่ะพี่ไนล์ก็กลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนนะลูก แล้วเมื่อกี้พี่ไนล์อ่ะเจอไอรอนแมนพี่ไนล์ก็กลายร่างเป็นไอรอนแมนอีก อ๋อขุนเขาต้องไปตามหาแล้วว่าขุนเขาจะเจอตัวอะไร
เด็กตัวเขียว
เหรอขุนเขาจะเจอยักษ์เขียวเหรอเดี๋ยวเราไปตามหายักษ์เขียวกันดีไหม โอเค ขุนเขา นี่ไงโอ้โหตัวอะไรอ่ะขุนเขาเมื่อกี้ร่วงลงไปอ่ะ ตัวอะไรครับ
วิ่งเนี่ย
โอ้ตัวอะไรอ่ะโอ้โห
เขียว เขียว
ยักษ์เขียวขุนเขาขุนเขาเฮ้ย เฮ้ยขุนเขา โอ้ขุนเขากลายร่างเป็นยักษ์เขียวเลยอะลูกตายแล้วจะกล้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุนเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุนเขา เฮ้ยขุนเขา โอ้ ขุนเขา อุ้ยเมื่อกี้ขุนเขาอะกลายเป็นยักษ์เขียวเลยใช่ไหมลูกโอ้โห มันมีตกใจหมดเลยอะหนูเห็นหนูกลายเป็นยักษ์เขียวอะโอ้ดีนะเนี่ยที่กลายร่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วใช่ไหมครับ โอ้โอ้ยโชคดีจริงๆแสดงว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่เราค้นหาเจอวันนี้อ่ะเป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่วิเศษเลยใช่ไหมครับพอเราจับปุ๊บก็กลายร่างเป็นตัวนั้นเลย สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามให้ช่องหนูดีทีวีด้วยนะครับบ๊ายบาย